สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นน้องออมกับคุณอ้อยนะคะ วันนี้รับรถเป็นตัวนิสสันโนต
ใช่
ขอสัมภาษณ์หน่อยความรู้สึกที่ได้รับบริการ แล้วก็สัมผัสแรกที่ได้เห็นตัวนิสสันโนตค่ะ
ค่ะตอนแรกที่ได้เห็นรู้สึกประทับใจมากเลยนะคะแล้วก็ฟังก์ชันข้างในรถคือดีมากๆแล้วก็เป็นรถเล็กแต่ว่าเหมือนเป็นรถสปอร์ตคันหนึ่งได้เลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่ากับที่จ่ายไปมากๆเลย
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันเนี้ยเซลล์ท่านไหนดูแลอยู่นะคะ พี่เปิ้ลนะคะ
พี่เปิ้ลใช่
พี่เปิ้ลดูแลอยู่นะคะคราวนี้ก็เลยแบบว่า มีความรู้สึกยังไงกับการบริการของพี่เปิ้ลในครั้งนี้
โอ้โหรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะเพราะพี่เปิ้ลเป็นคนที่ friendly แล้วก็คุยได้ง่ายมากๆเลยค่ะรู้สึกไม่เกรงเลยเพราะว่าเป็นกันเองมากๆค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเรามาชมตัวนิสสันโนตดูนะให้น้องออมช่วยเปิดรถให้ดูหน่อยนะคะ วันนี้เพิ่มเติมมีเป็นเบาะหนังนะคะ น้องออมนะคะ ชอบนะเบาะหนังก็สปอร์ตมากขึ้นเนาะจริงๆเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ตัวเบาะหนังนะคะ แล้วก็มีกล้องรอบคันด้วยนะคะ ขับง่ายเพราะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ เครื่อง 1.2 นั่นเองนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ บอกเลยตัวนิสสันโนตนะคะ เป็นรถ 5 ประตูเนาะ เดี๋ยวน้องออมมาเปิดประตูหลังให้เปิ้ลหน่อยเร็ว นะคะ นี่ไงนะคะ เพิ่มเติมโดยการมีเบาะท้ายมีถาดท้ายให้ลูกค้านะคะ วางของไม่ต้องกลัวเลอะเลยทีเดียวนะคะ ตัวเบาะพับได้นะคะ โอเค ก็ขอบคุณน้องออมมากๆเลย เจอกัน 1,000 โลแรกนะคะ ลูกค้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็เหมือนเดิม พี่เปิ้ลดูแลนะคะ ยังไงก็ทักทายเข้ามาได้นี่ อันนี้แอบติดตามช่องไหมมีช่องเป็นของตัวเองหรือเปล่า <laughs> ยังไม่มี
โอ้ยยังไม่มีเลยค่ะรออยู่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ